พร้อมยัง
ตัวเองอะพร้อมยังไป
พร้อมแล้ว เอาแล้วต้องกดตรงไหนก่อน หยอดเลยปุ๊บ
อ๋อมันคืออะไร คนเดียวปะ กดตรงไหนอะ ก็ขึ้นแล้วนี่
ใช่เหรอ
<laughs> มันต้องเล่นสองคนน่ะ เอาเหรียญอีกอันหนึ่งมา เอาเหรียญอีกอันหนึ่งมา
หยอดไปแล้ว
หยอดไปแล้ว
เหรียญเดียว
เหรียญหนึ่ง เอามาอีกเหรียญหนึ่ง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้
ต้องหยอดสองเหรียญ
นึกว่าหยอดสองครั้งอ๋อนี่ไงแล้วก็กด
ทดสอบความเร็ว
ครั้งครั้งเบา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 ๆ เฮ้ยสองตัว แล้วนี้ ไม่ใช่ ตัวนั้นไม่ได้คือ เฮ้ย40ตัว ตัวนั้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งว่ะ ไม่ใช่ เย่
เท่าไหร่
นี่ไง
โอ้โหทุกคนดู
79 ตัว เฮ้ย เก่งมาก
เธอรอ
จะบอกว่า ตัว
ไม่ไอ้นี่มันโผล่มาดูดิมันเป็นตัวล่อเรา
ไม่ มันไม่ได้คืน
มันโผล่มาไง
มันค้างเธอไปตีมันทำไม
ลองไหม พร้อมยัง ลองแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
นี่คือการแข่งขัน
แม่
ชิงบัลลังก์ พร้อมยังกด
กดปุ่มเริ่มเกม ติ๊ง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆยิงสัตว์ประหลาด
เฮ้ยมันเป็นซอมบี้
เร็วเร็วเร็ว
มันมีน้ำออกมาด้วย
เร็ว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 
มันมีน้ำออกมาด้วย
เร็วเร็วย้ายมันมา
เธอน้ำมันกระเด็นออกมาจริงๆ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเย่เย่
เอาให้ได้เอาให้ได้
อย่ามาแย่งของฉัน
เธอต้องเอาของเธอดิที่รัก
เธออย่ามาแย่งของฉัน อันนี้เงิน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 
ต้องเก็บเหรียญก่อน
โอ้เงินเยอะ
เออ ยิงหัวยิงหัว
เฮ้ย
ยิงหัวยิงหัว
เฮ้ยของ มันมาแล้ว
หัวมัน
เหรอยิงหัวเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยดูปืนฉันเก่งมากเลย
เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเธอมันมาหาฉัน เย้
เยี่ยม
ผ่านด่านอย่างราบรื่น ยะฉันยิงได้เยอะกว่า
ใช่เหรอ
ฉันยิงได้4,700 เหรียญ เฮ้ยนรก
อันนี้เราแข่งกันเหรอ
ใช่
ฉันต้องชนะที่รัก เมื่อกี้เธอชนะอยู่แล้ว
อันนี้มันยิงในนรก
ฉัน
ยัง ระวังซอมบี้ เฮ้ยไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อมันอยู่ข้างๆ
ดูฉันได้ปืนพิเศษดูดิ
เฮ้ยของเธอทำไมแรงอ่ะ เงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะ
แต่ฉันได้เยอะกว่า
เอ้ยเงินเยอะ
มันมาแล้ว
เมื่อกี้เราเลือกด่านเราเลือกนรก ทำไมของฉันไม่เห็นมีเลยอ่ะ ของเธอแย่งอ่ะ นี่ฉันได้น้ำเยอะ ฉันได้น้ำเยอะ นี่เปียกหมดแล้ว
ไม่รักได้ปืนพิเศษเหรอ
เออ
เฮ้ย ใครจะได้เยอะรอบเนี้ย
เปียก
รอบนี้ใครจะ
เปียกเปียกจริงๆ ฉันชนะ
โอ้โห40เหรอ
ฉันได้3,800เอาน้ำแข็งนี้ เฮ้ย อุ้ยตอนนี้เยอะมาก อุ้ยตัวใหญ่นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ที่รักไปยิงตัวใหญ่
เฮ้ยมันยิงตัวใหญ่ไม่ได้
ที่รักไปยิงตัวใหญ่เร็ว
มันไม่ตาย มันไม่ตาย
ที่รักไปยิงตัวใหญ่ ไปยิงตัวใหญ่
มันไม่ตาย มันไม่ตายมันเป็นสมุน น้อง เอ้ยนี่ไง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  เพื่อน ตาย
ยิงขายิงขา
ตัวใหญ่ นั่นบอกแล้วตัวใหญ่ยิงไม่ตายอ่ะ เหรียญเราหมดแล้ว <laughs> เปียก
ผมชนะครับผมทุกคน
ชนะอะไรชนะครั้งเดียวฉันชนะสองรอบ
ไม่
ปะ
คะแนนรวมไง
เหงื่อแตก เหงื่อแตก
คะแนนรวมฉันชนะ
เธอดูเหงื่อฉัน ดูดูดู ดูนี่ เหงื่อแตก
ดูน้องๆกำลังเล่นอยู่ครับผมทุกคน ผมบอกเลยว่าน้ำกระเด็นแรงมาก
เปียกเปียกจริง
น้ำกระเด็นแรงมากครับผมทุกคน
เปียกจริงจัง เหนื่อยวะ <laughs> แต่สนุกอะ
สบายสบาย